สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลทุกท่านนะครับช่วงนี้ลุงก็ติดงานเยอะแยะเลยนะครับ ก็ดึกหน่อยนะครับวันนี้ก็พอประมาณก็หัววันอยู่ เพราะว่าลุงก็ติด ซ่อมรถนะครับ หลายคันยังไม่เสร็จ ก็ประมาณนี้นะครับที่กำลังวันที่ให้นะครับ นี่นะครับวันที่สิบสี่นะครับ แล้วก็ ก่อนจะมาดูกันก็จะย้อนให้ดูเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะฟันธงกันนะครับ พี่น้อง ที่จับคู่ให้นะครับ ก็จะมีตัวเลขประมาณ ที่ว่านะครับ ก็ เราก็จะให้ดูนะครับที่ออก อ่านี่นะครับ นี่นะครับที่ลงไปเมื่อเช้า วันนี้จะลงให้ ก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่า ให้ดูนะครับนี่ครับ คลิปที่แล้วนะครับเมื่อเช้านี้ที่ลงลงไปให้นะครับ ว่าทำรีบหน่อย ก็หมึกสีแดงก็จะหมดนะครับเลขที่ออกเมื่อวานนี้ครับ วันที่สิบสาม สี่สามหก ข้างบนนะครับสองตัวออกสามหกล่างออกสิบเอ็ดนะครับหนึ่งหนึ่ง ครับพี่น้อง ใครเข้ามาดูคลิปก็คงจะได้กันนะครับ ลุงขอขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้มีผิดมีถูกนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่ให้งมงายนะครับพี่น้อง ก็การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี พี่น้องแฟนเพจ เอฟ ซี ขอมาลุงก็จัดให้นะครับก็ตัวเลขก็ประมาณนี้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ ล่างออก เก้าห้านะครับห้าเก้าก็กลับตัวด้วยนะครับพี่น้องมันไม่หลายคู่นะครับ ก็เลขมีประมาณนี้แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคู่ หกคู่ก็กลับตัวก็สิบสองคู่แค่นั้นเองนะครับที่ลุงลงให้ เพราะว่าคัดเน้นๆแล้วก็สามตัวกันนะครับที่ลุงคัดลงมานี่คือสูตรนะครับ นี่นะครับสูตรหนึ่งสูตรสองรวมสูตรนะครับกำลังวัน นะครับที่ลงมาให้ พี่น้องแฟนเพจ เอฟ ซี นะครับ ก็เข้ากันนะครับ ก็จับคู่ให้นี่ก็ให้ดูนะครับ พี่น้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมทุกคลิป นะครับ มีความหมายนะครับ ก็ลุงก็ไม่ได้ พูดพร่ำให้เรื่องมากนะครับเพราะว่าฝากพี่น้องไว้ด้วย สำหรับคลิปนี้นี่ครับที่ผมขีดถูกให้ครับแปดเจ็ดหก เลขที่ออกเจ็ดแปดหกนะครับ ใครซื้อก็คงเข้าไปนะครับ ได้คู่โต๊ดนะครับ ลุงก็ฝากนะครับมีผิดมีถูกนะครับสูตร แต่ลุงก็ไม่ทิ้งสูตรนะครับเพียงแต่ว่า สูตรย้อนสูตรเอามาบวกกันนะครับมันได้ตัวเดียวกันก็ต้องเอามาบวกกันนะครับ มันได้ เพราะว่าถ้าเลขตองจะได้ตัวเดียวกันนะครับ ก็คือหนึ่งหนึ่งก็เอามาบวกกันพี่น้องก็ ลงให้นะครับ ได้ชมกันนะครับเลขที่เอามาก็กำลังวันครับเก้าห้าห้าเก้านะครับ ก็เจ็ดห้าห้าเจ็ด เก้าแปดเจ็ดก็เป็นที่ตัวสูตรนะครับ ห้าสองก็เป็นที่กำลังวัน นะครับเก้าหก ก็กำลังวันนะครับพี่น้องที่จับลงมาให้ เก้าห้าหกเจ็ดหกเก้า พอแปดเจ็ดหกนี่จับตัวตรงๆก็เจ็ดห้าสามให้เลยนะครับพี่น้อง ก็ไปกันต่อนะครับที่สูตร ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็ลงก็ลงให้ดูแล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้นี่คือ อ่าเรามาดูกันที่กำลังวันจับคู่ให้ก่อนนะครับกำลังวันเลขจะมีสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ นี่นะครับกำลังวันอังคารวันที่สิบสี่เมษายนหกสามนะครับพี่น้อง น่าจะมานะครับฮานอยพิเศษนะครับพี่น้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับลุงจะให้ดูกัน จะจะดูกันช้าๆนะครับพี่น้อง ลุงก็ฝากด้วยนะครับเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะครับ ไม่มีใครเก่งกันทุกคนแล้วครับพี่น้อง มีเข้ามีหลุดกันทั้งนั้น มันหลุดได้ก็เข้าได้ครับพี่น้องใช้วิจารณญาณนะครับ คือตัวเลขมันไม่หลายคู่ก็ วันตรงให้เลยนะครับสามเจ็ดเจ็ดสามพรุ่งนี้ วันอังคารนะครับวันสาม จับเด็ดที่เลขสามนะครับ ทั้งวิ่งทั้งเด่นทั้งรองนะครับ เจ็ดทั้งสามนะครับประมาณนี้ลุงลงให้นะครับพี่น้อง ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ ที่คอมเมนต์มา ให้ลุงของเก่านะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับให้ลุงไปต่อได้นะครับ สูตรก็คือสูตรพี่น้องมีเด่นมีรองให้ ก็ประมาณนี้คือกำลังวันนะครับชอบชุดไหนก็ตามได้นะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะครับพี่น้อง ก็ลงลงให้ดูนะครับ ขอวันละหนึ่งคลิปเท่านั้นพี่น้องเข้ามาดูนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับลุงของเก่านะครับ ขอฝากพี่น้องไว้ประมาณนี้นะครับ ครับผม ขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ลง ลงให้นะครับได้ดูกันสำหรับ เพื่อเป็น เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่ให้งมงาย ไม่เล่นการพนันไม่ได้ส่งเสริมนะครับ แต่ท่านขอมาลุงก็ลงให้นะครับ ครับผม ลุงก็จะพยายาม ทำให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่ จะหามาให้พี่น้องได้นะครับพี่น้อง ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับลุงขอย้ำนะครับ ไม่ให้งมงาย นะครับ สูตรก็คือสูตรผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะครับ ก็จะไปกันต่อได้ไหม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากไปด้วยตัวเด่นตัวรองนะครับ ไปกันต่อที่ นี่ครับ ที่ ได้คู่โต๊ดนะครับ สามตัวจะจับให้ไม่มากนะครับจะจับให้ประมาณนี้ ก็มีหลักมีสูตรก็คือสูตรพี่น้องสองสูตรรวมนะครับ สูตรหนึ่งสูตรสองนะครับจับรวมกันแล้วได้ประมาณ คือจะเอาสามตัวเป็นหลักนะครับ ก็คู่เด่นคู่รองก็มีห้าแปดห้าสี่ นะครับ เลขที่มีก็ สูตรที่ได้ห้าสองห้าเจ็ดห้าหกสี่หก สี่สองสี่เจ็ด ตัวเด่นตัวรองก็มีที่ห้าแปดนี้ก็คือสี่สองสี่ห้าสี่แปดห้าสองห้าแปดห้าห้านะครับ เผื่อตองนะครับช่วงนี้ตองบ่อยนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ เลขที่น่าจะเป็นแล้วก็น่าจะมานะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่ให้งมงายนะครับ พี่น้อง ที่เข้ามาชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคอมเมนต์ นะครับผมเข้ามาก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ลุงก็จะลงให้ไม่นานละครับ เพราะว่าไม่ยาวนะครับสำหรับคลิปแต่ละคลิปนะครับ เข้ามาดูลงให้หมดนะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับ ลุงขอฝากด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ลุงก็ไปต่อไม่ได้นะครับถ้าไม่มีโฆษณา นะครับเพราะว่ามันเป็นเดสก์ท็อปนะครับ คือถ้ากดข้ามกดผ่านลุงก็ ไม่มีไลค์ไม่มีอะไรลุงก็ไม่ได้อะไรหรอกครับพี่น้องขอฝากพี่น้องแฟนเพจทุกท่านไปด้วยนะครับ ก็ ดูโฆษณา สักนิดหนึ่งนะครับ อย่ากดผ่านนะครับพี่น้อง ขอฝากไปด้วย สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เพราะว่า ลุงก็จะให้ดูกันนะครับประมาณนี้จะเข้าไปต่อได้ไหมวันพรุ่งนี้ ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฮานอยพิเศษนะพี่น้อง จะซื้อ ฮานอย วี พี หรือจะเป็นฮานอย ธรรมดาก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ถ้าลุงลงให้นะครับ พี่น้องขอมาก็ลุงก็ลงให้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ ตัวเลขก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จะให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเด่นตัวเด่นตัวรองก็มีประมาณนี้ให้พี่น้องที่วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่านะครับ จะได้เจอกันไปต่อกันได้ไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวเลขสวยๆนะครับ วันนี้ก็เข้าเกือบเข้าสามตัวนะครับ ก็ สองตัวเข้าล่างนะครับ ห้าเก้าเก้าห้าพี่น้อง ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอพี่น้องจงนอนหลับฝันดีกันทุกท่านทุกคนนะครับอายุมั่นขวัญยืนสำหรับ ขออวยพรให้ปีใหม่ นี้สงกรานต์นะครับปีนี้ไม่มีแล้วพี่น้อง ก็ทำใจก็แล้วกันเพราะว่ารัฐบาลท่านไม่ให้ มีการชุมนุมนะครับพี่น้อง ลดละเลิกทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็คงจะดี เพราะวิถีชีวิตทุกวันนี้แสนลำบากยากเข็ญเสียเหลือเกิน ครับผมต้องทำงานทุกวันครับ หน้าดำคร่ำเครียดพี่น้อง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็จนดึกจนดื่นค่อยจะน้ำยังไม่ได้อาบพี่น้อง ก็มาลงให้พี่น้องได้ดูกันเลยไม่ได้เห็นหน้านะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สำหรับพี่น้อง ผู้ ติดตามนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ขอให้โชคดี ทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องสวัสดีครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอตัว นะครับเลขที่เข้า ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับก็ดูประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อวานที่ลงให้ไปเข้านะครับ ไม่ใช่ว่าไม่วันนี้นะครับว่าที่ลงไปเมื่อเช้านะครับพูดผิดพูดใหม่ได้นะครับ ก็ เลขก็จะประมาณนี้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้อง ให้ดูกันนะครับ แล้วก็ ไปยังไงมายังไงผู้เข้ามาดูใหม่นะครับวันนี้เข้าอย่างนี้ แล้วที่ดูมาจะเข้าไหม ก็ย้อนดูก็แล้วกันนะครับ อยากได้ ผู้ที่เข้ามาใหม่ตามลุงของเก่านะครับ ก็ท่านอยากจะทำบุญนะครับก็ แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด แปดเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ เป็นเบอร์แอดไลน์ลุงของเก่านะครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ ขอ อนุโมทนาสาธุให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใด ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนากายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาลาโภ ปูศรีสุโธปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาราชินี แม่ศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุสาธุสาธุ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจงนอนหลับฝันดี สำหรับลุงไม่มีอะไร ที่จะให้นอกเหนือจาก แนวทางนะครับให้พี่น้องทุกท่านทุกคนจงนอนหลับฝันดี ขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด สิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้สมความมาปรารถนาด้วยเถิด ทุกสิ่งทุกประการขอให้ได้ดังใจจงสมหวังในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิด สาธุ